สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรับมอบอำนาจจากพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนของพระองค์ เมื่อเรารับมอบอำนาจ อำนาจตรงนี้ครับหมายถึงการที่จะทำให้เรากลายเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ ฉะนั้นเมื่อเรารู้เต็มอกนะครับและเราเต็มใจด้วยว่าเราเป็นตัวแทนของพระองค์เราต้องมาประเมินว่าเราเองนั้นเป็นตัวแทนที่ดีขนาดไหน หรือเราเป็นตัวแทนที่แย่ขนาดไหน พี่น้องครับลองมาดูตัวอย่างในวันนี้นะครับ ตัวอย่าง ก็คือ ในขณะที่เราเป็นตัวแทนนั้น เราเป็นตัวแทนอะไรครับ ประการแรก เราเป็นตัวแทน ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ของพระเจ้าในโลกนี้ และมากยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดครับความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นั้น เรียกว่าเป็น sanctification หรือ holiness sanctify แปลว่าการชำระให้บริสุทธิ์ holiness ก็คือความศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์นั่นเอง ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นช่องว่างมหึมาเลยครับเป็นช่องว่างที่ยิ่งใหญ่มากระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เดิมทีนั้น อาจจะเรียกว่าเป็นเหวครับ แต่ตอนนี้อาจจะอาจจะเรียกว่าเป็นท้องฟ้าครับ มนุษย์นั้นยืนอยู่บนโลกครับพระเจ้าอยู่บนฟ้า ระยะห่างระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นี่แหละครับก็คือระยะห่างของความบริสุทธิ์ และเป็นพื้นฐานความคิดครับเรื่องบริสุทธิ์นี้ ก็แสดงออกที่พระวิหาร พี่น้องคงจำได้นะครับว่าในพระวิหารนั้น มีสถานที่ที่พิเศษแห่งหนึ่ง เรียกว่า Holy of Holies แปลว่าอภิสุทธิสถาน ก็คือท่ามกลางความบริสุทธิ์ทั้งหลาย ก็ยังมีอีกที่หนึ่งครับที่เป็น ความบริสุทธิ์ท่ามกลางความบริสุทธิ์ทั้งหลาย Holy of Holies ก็คือบริสุทธิ์ที่สุดนั่นเอง ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับกลับยืนยันการเปลี่ยนแปลงนี้ เปลี่ยนแปลงอะไรครับ Holy of Holy ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงเลย แต่การเปลี่ยนแปลง ในลักษณะที่ว่าพระเจ้าผู้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ที่เคยประทับอยู่ใน อภิสุทธิสถานหรือ Holy of Holy นั้น พี่น้องครับ พระวิญญาณของพระเจ้า ยอมอยู่ใน วิหารแบบเราๆนี่แหละครับ พี่น้องเห็นไหมครับว่าวิหารแบบเราๆเนี่ย Holy of Holies หรือเปล่าครับ คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ แต่การสถิตอยู่ของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ยอมอยู่ ในวิหารแบบนี้ ยอมอยู่ภายใต้พฤติกรรมมนุษย์แบบเราๆนี้ พี่น้องนั่นคือพันธสัญญาใหม่และยุคของคริสตจักรนั่นเอง พันธสัญญาใหม่ได้พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่หลายๆครั้งทีเดียวเราก็โกหกพระวิญญาณ หลายๆครั้งทีเดียวเราก็ทำให้พระวิญญาณเสียใจ หลายๆครั้งทีเดียว บางคนบางท่านก็ดับพระวิญญาณ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ เหมือน เมื่อเราเลือกผิด เราพาพระเจ้าอยู่ภายใต้ความผิดพลาดนั้นด้วย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาเห็นถึงความสำคัญของการเป็นตัวแทน ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเราได้เป็นตัวแทนที่ดีหรือเลวครับ คำตอบก็คือเราเป็นตัวแทนที่เลวร้ายมาก พวกเราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเราเป็นตัวแทนที่เลวร้ายมากครับ และนั่นคือสิ่งที่วันนี้เราเองนั้นจะต้องคุกเข่าลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าสารภาพบาปครับว่าเราเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบอำนาจให้กับเรา มอบหมายให้กับเราแต่เราเป็นตัวแทนที่แย่มาก ยกตัวอย่างครับ สมมุติเราเป็นตัวแทนของบริษัทแห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วเราออกมาเพื่อที่จะสนับสนุน ประกาศ เราออกมาเพื่อที่จะ ชื่นชม และขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นๆ พี่น้องครับเราเป็นผู้ขายแบบไหนครับเราเป็นเซลส์แมนแบบไหนครับเป็นตัวแทนแบบไหนครับ เป็นตัวแทนที่แย่มากๆนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีใครซื้อของของเราเลย ซื้อของของบริษัทที่บริษัทมอบหมายมอบอำนาจให้กับเราเป็นตัวแทนขายสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนั่นคือความรอดนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์การช่วยการทรงไถ่ ของพระเยซูคริสต์เป็นตัวแทนที่ดีหรือเป็นตัวแทนที่แย่ครับ พี่น้องครับเคยมีใครไหมครับที่ เราพามาเชื่อพระเยซูเคยมีใครไหมครับที่เราหนุนจิตชูใจเขาเคยมีใครไหมครับที่เราสร้างเขาเป็นสาวก แล้วมีใครไหมครับที่สร้างเราเป็นสาวก นั่นแหละครับคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจมาก ที่คริสตจักรในทุกวันนี้ มีหลายๆคริสตจักรที่ยังไม่ได้เกิดการสร้างสาวกอย่างแท้จริง ยังเป็นคริสตจักรที่มีแต่พิธีการ ไม่มีผู้เลี้ยงไม่มีผู้สร้าง ฉะนั้น หากเรายืนยันว่าเราเป็นตัวแทนเรื่องความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า รับมอบหมาย สิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายกับเรา พี่น้องครับเราเองนั้น จะต้องทำให้พระเจ้า ได้รับเกียรติครับ ทำให้ บริษัทที่ใช้เราออกมาเพื่อที่จะเป็นเซลส์แมนขายสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด บริษัทนั้นจะรับการยกย่อง เรากลับมาดูนะครับคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ ไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนที่พูดถึงความจริงที่แปลกๆนี้นะครับเท่ากับคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หก เป็นบทที่อัครทูตเปาโล ท่านต่อว่าพี่น้องคริสตจักรโครินธ์ ที่ใช้บริการ ทางเพศ จากหญิงขายบริการ นี่คือเรื่องที่เลวร้ายมาก อัครทูตเปาโลได้ลบล้างเหตุผลของพวกเขาทีละข้อทีละข้อจนหมด แล้วท้ายที่สุดก็ฝากเตือน กระตุกพวกเขาให้เกิดสติว่า พวกท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ มีความหมายว่าพวกท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านนั้นเป็นวิหาร ของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ดูเหมือนเปาโลเชื่ออย่างจริงจังนะครับว่าเราเป็นพระกายของพระคริสต์ และก็ไม่เคยเชื่อน้อยลงด้วย ฉะนั้นท่านจึงกล่าวประโยคถัดไปว่า เช่นนี้แล้ว ควรหรือที่ข้าพเจ้าจะนำร่างกายของข้าพเจ้านี้ไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับหญิงโสเภณี อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยไม่เป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน พี่น้องครับ อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นศาสนาจารย์ก็รู้นะครับว่าอะไรครับว่า ในพันธสัญญาเดิมนะครับ ใครก็ตามที่ล่วงประเวณี เขาจะต้องถูกหินขว้างตาย เพราะว่าไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า รับการลงโทษขั้นสูงสุด คนที่ผิดผัวผิดเมีย คนที่ทำผิดทางเพศแน่นอนครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาจารย์ก็รู้คริสเตียนทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ถูก และในสมัยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือตอนนี้ครับในสมัยนี้แหละครับ พระเจ้าได้มอบชื่อเสียงและหัวใจของพระองค์ไว้กับเรา พระเจ้าได้มอบเกียรติยศศักดิ์ศรีของพระองค์ให้กับเราเพราะเราเป็นตัวแทนนะครับ ฉะนั้น เราเป็นที่อยู่ของพระเจ้าบนโลกนี้ พระเจ้าสถิตอยู่ในเรา เราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราก็เกิดขึ้นกับพระองค์ด้วยนะครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักอย่างยิ่ง ผมอยากจะหนุนใจในเช้าวันนี้ครับว่า เนื่องจากเราเป็นพระกายของพระเยซู เนื่องจากเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเองนั้นจะต้องรักษาวิหารนี้ เราเองนั้นจะต้องรักษาพระวรกายของพระเยซูให้บริสุทธิ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบาปโปรดรู้ด้วยว่า เรากำลังทำให้พระกายของพระองค์แปดเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปน้อย บาปใหญ่ บาปหนาบาปมากยังไงก็ตามครับพี่น้อง ความบาปก็คือความบาปเมื่อมีความบาปเหมือนกับเป็น จุด มลทิน เป็นแต้มสีดำในผ้าสีขาว แน่นอนครับก็ทำให้ผ้าสีขาวนั้น คงไม่ใช่เป็นผ้าสีขาวที่หมดจดอีกต่อไป ฉะนั้นพี่น้องครับ หลายหลายคน คนเล็กคนละน้อยทำบาปคนเล็กคนละน้อยพี่น้องคิดว่าผ้าผืนสีขาวนี้มันจะกลายเป็นสีอะไรครับ อย่าไปคิดครับว่าฉันทำบาปเล็กไม่เป็นไร แต่หากว่าเราคิดอย่างนั้นทุกคน ผ้าผืนนี้ ก็คงจะเป็นสีที่ไม่สวยงามอย่างแน่นอน มันมีการแปดเปื้อนมันเป็นมลทิน ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราเองนั้นจะต้อง ช่วยกันครับ ที่จะลดการแปดเปื้อน ลด สิ่งที่เป็นการด้อยค่าพระเกียรติของพระเจ้า โดยเราต้องช่วยกันคนเล็กคนน้อย ไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่บาปเล็ก บาปที่เกิดจากการ พูดจาก็ดีบาปที่เกิดจากความคิดก็ดี บาปที่เกิดจากการอิจฉาริษยา บาปที่เกิดจากการเปรียบเทียบแล้วแทนที่จะขอบคุณพระเจ้ากลับไปให้ร้ายคนอื่น บาปต่างๆมากมายเหลือเกินพี่น้องครับ มันเกิดขึ้นในคริสตจักร ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ อย่าทำให้คริสตจักรของพระองค์เป็นมลทินอีกต่อไปเลย อย่าทำให้คริสตจักรของพระองค์นั้นทำให้พระเจ้าอับอายขายหน้าต่อไปเลย อย่าทำให้คริสตจักรของพระองค์นั้น ที่คนอื่นๆไม่อยากเข้ามา เพราะสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่ไม่เป็นที่ ชอบพระทัยของพระเจ้า ไม่ได้เป็นที่ทำให้พวกเขาอยากจะเข้ามา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ในเช้าวันนี้ขอความรักของพระเจ้าสันติสุขของพระองค์และความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จะเป็นของพวกเราทั้งหลายทุกคน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่รับมอบอำนาจจากพระองค์นั้นจะเป็นตัวแทนของพระองค์ในแง่ของความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ในแง่ของการที่พวกข้าพระองค์หลายนั้น เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งในพระวรากายของพระเยซูคริสต์โดยมีพระองค์เป็นศีรษะ และขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ให้ข้าพระองค์หลาย เป็นที่สุด ที่ข้าพระองค์หลายปรารถนาที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ห่างไกลจากความผิดความบาปทั้งหลาย ห่างไกลจากความอิจฉาริษยา ห่างไกลจากการเปรียบเทียบที่ไม่สมควร ห่างไกลจากคำพูดคำจาที่ไม่ถูกไม่ดี ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดให้ความคิดของข้าพระองค์หลายนั้นจะเป็นความคิดที่ได้รับอิทธิพลจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับอิทธิพลจากพระวจนะของพระองค์ ได้รับสิ่งที่ไม่ใช่ของโลกแต่เป็นของฝ่ายวิญญาณเป็นของฝ่ายสวรรค์เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องบน ขอพระเจ้าทรงชำระชีวิตของข้าพหลายให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ กราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
พระเจ้านำให้ เราได้เจอ ผูกพันเธอและฉัน ผ่านคืนวันดีร้ายด้วยกัน ทุกวันก็เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เริ่มที่ใจเท่านั้น ให้พระองค์เป็นศูนย์กลาง รักจะนำทางเราเรื่อยไป กำลังใจ ที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายที่เข้ามา ความรักนั้นจึงมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน มันคือเหตุผลให้เข้าใจความรักของพระเจ้า และบางทีที่เราต้องห่าง ห่างแค่กายเท่านั้น แต่ว่าใจยิ่งใกล้ชิดกัน และจะมีกันอยู่เรื่อยไป กำลังใจ ที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายที่เข้ามา ความรักนั้นจึงมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน มันคือเหตุผลให้เข้าใจความรักของพระเจ้า กำลังใจ ที่เธอให้มันช่วยให้ฉันผ่านสิ่งร้ายที่เข้ามา ความรักนั้นจึงมีค่าเมื่อใช้มันเดินผ่านวันเวลาที่ทุกข์ทน มันคือเหตุผลให้เข้าใจ และทำให้ได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ มันคือเหตุผลให้เข้าใจความรักของพระเจ้า